掴もうぜドラゴンボール、世界で一つない道。探そうぜドラゴンボール、世界で一等愉快な奇跡。この世はでっかい宝島。そうさ、今こそアドベンチャー。
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมอยู่ในโหมดใหม่ครับผมก็คือโหมด Craft Land นะครับ ซึ่งโหมด Craft Land เป็นโหมดที่เราสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือออกแบบ map ด้วยตัวเองได้นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมได้สร้างสถานที่จำลองศึกชิงเจ้ายุทธภพจากการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลขึ้นมานะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนก็ตามนะ แต่ว่าผมพยายามทำให้มันคล้ายที่สุดนะครับ ก็วันนี้ผมมีการแข่งขันกับนักชกอีก สาม ท่านนะครับผม ก็คือหนึ่งครับผมคุณติ๊กนะครับผมฉายาเรืองอาราม คอชักโครก นักเลงจริง ใช้หมัด นักเลงฝึกหัดใช้ปืนนะครับผม โอเคครับผมสองครับผม คุณไอซ์นะครับ ขุนเข่า เสาโทรเลขสจแสบสนิทสิทธิ์หามลงนะครับ สามครับผม คุณบิมบูนะครับ ขวากระเพาะแพะ ซ้ายกระเพาะขี้นะครับผม
Nope.
สี่ครับผม ผมเองนะครับผมก็คือ คุณเข่าแรงน้ำใจ ฟิวน้อยสออกตัญญูสิทธิ์ลูกทรพีนะครับผม <laughs> กติกาครับผมก็คือผมจะแบ่งฝั่งกันนะครับผม ฝั่งละสองคนนะครับ คือเราจะขึ้นไปบนสนามประลองทั้งสองทีมนะครับผม รวมทั้งหมดสี่คนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่กันมั่วซั่วอีลูตุงนางใส่ให้ยับกันไปเลยครับผม ใส่กันให้ตายกันไปข้าง วัดกันว่าในแคนประยุทธ์ใครตึงสุดในการใช้หมัดนะครับผม โอเคผมถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ให้กันนะเอ้ยสวย
ยืนเปิดตัวกัน
โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับ
ยืนเปิด
เรามาตะลุมบอลกันในเวทีศึกชิงเจ้ายุทธภพมาเลยมาเลยถ้ากันตกตก
ไอ้ตรงนี้ตายแล้ว
ตกสนามคือแพ้เลยนะตกสนามตกสนามแพ้นะ
ไอ้ตรงนี้แพ้แล้ว กูก็ตีเยอะ
เออ
มันเฮ้ยเฮ้ยคุณละหมัดเลย
เรียบร้อยแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่ปั๊มไม่ปั๊มยานะครับ
ไม่มึงเอาเก้า
มันมีไม่ไม่ไม่มี skin เอาความหมดแล้ว
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
Double kill.
มวยไทยอ่ะมวยไทยอ่ะน้อง
เขาเอาไปจริงมาแล้ววะ
มวยไทยอ่ะครับ เออเอาดิ
เขามาแก้เขามาแก้แค้นเราบีม
ฮะ
เขามาแก้แค้นเราอ่ะ
เราเรา
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมึงไม่ชมหน่อยอ่ะกูสร้าง map อย่างสวยอ่ะมึงดูดีสวยไหม
อืม
inspiration จากดราก้อนบอลเลยนะเว้ย
ยิงยับยิง
จบแล้ว ติ๊กติ๊กเห็นกูทำอะไรปะจัดมาจัดมา
เฮ้ย
มาดิ
เตรียมผ่านไปเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหพัง
ตาย
เฮ้ยกูโดน
โดนโดน
ไอ้ติ๊กโดนไอ้ติ๊กโดนไอ้ติ๊กโดนติ๊กโดน
กูโดนหนีโอ้สองคนไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหกูตกมันกูตกมาเนี่ย โอ้ยโคตรมืดเลย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
น็อกแล้วน็อกแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยววะ
โคตรมืดเลยมึงมาทำไมเนี่ยเราเสร็จ
กูเห็นวะเอ้ยเกือบตกไปที่
โอ้มึงเล่นสโมกกันนะ
โอ้โห
<laughs>
อ่ะตัวเดียวนะย้ำมันปั๊ม
ได้ตอนทีละ
เพื่อน ยกหลบอ่ะ
เฮ้ยกูเจ็บเฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
ยกหลบ
First blood.
โอ้โหโดน
Double kill.
นี่เหลือเลือดเท่าไหร่วะโอ้โหโคตรเยอะเลยเลือดโคตรเยอะเลย
เออ
เลือดเยอะเกิน
ติ๊ก ติ๊กติ๊กดาวได้ไงอ่ะ
ไอ้ติ๊กโดนติ๊กยืนเดืออย่าโดนยิงโดนหมัดดีๆ
แล้วโอ้โหเวียนหุ่งอ่ะ
เอ้ยเมื่อไฟมันดีเฮียมันไม่เห็นกระตกตายห่างมาดิ
แค่ตกไปทีด้วย
เออ เด็กมันก็
หมูหมูบอกบีมบอกติ๊กกับบันมา
สองลูกเลย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งนะครับทุกคน แมวเจ็บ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 
อ่ะไป
ไม่เอากูโดน
หัวหัวย่าย่าหัวไว้
กูโดนกูโดน
อืม
เพื่อนกูโดน
เฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บบีบเฮ้ยเจ็บ
ไอ้ติ๊กโดนไปร้อยกว่าแล้วว่า
เฮ้ยติ๊กเอาติ๊กติ๊กมันจะดาวแล้ว
เจ็บต้องเจ็บแล้ว
เออ
First blood.
แม่งไอ้ติ๊กโดนเท่าไหร่โอ้ยมันนิดเดียวเอง
โอ้ ตีนจะตายแล้วอ่ะ
อะไรวะ
หมัดสองหมัดก็ตายแล้วมั้งนะ
กูอึด
หมัดแม่งทีละสิบเดี๋ยว <laughs> ติ๊ก หมัดทีละสิบโคตรตลก
อ้าวไม่เห็นได้ยี่สิบดิ
เจ็ดด้วยนะบางครั้งเข้าเข้าเจ็ดไม่ใช่เหรอ อะไรนะไอ้ไอ้คุณติ๊กคุณติ๊กชื่อนะ
ไม่รู้วะ
อะไรนะ คุณคุณติ๊กชื่ออะไรนะฉายาคุณอะ
อะไรวะ
อะไรชักโครกชักโครกอะไรนี่แหละ
อะไรจะโคกเหลืองอะไรนะ
เบอร์เนี่ย เรื่องอารามต่อจะโคก ต่อจะโคกจะดอก
เหลืองอลามคอสักโคก
ไอ้เบอร์โดนหัวบิมเบอร์โดนหัว
ดาว ติ๊กดาวแล้วติ๊ก เอา เหลืองอารามจัดการเหลืองอาราม
โอ้ยเอาโอ้โห
First blood.
ติ๊กโดนไปแล้วมา อีเหลืองอลามเอาเรื่องนะ เดี๋ยวมึงเจอฟิวน้อยสอกตันยูไอ้เหี้ย
เอาอะไรวะ
ฮะ
บักแมวอะไรวะ
เอาแมวอะไรนะอะไรแมวชื่อนะ ไอ้บอกเพื่อนหน่อย
คุณเขา เสาโทรเลข
โอ้โหเล็ก
<laughs> คุณเข่าเสาตัวเลขแล้วก็อะไรนะ อะไรสนิทนะ
ไอ้ปะต่อจอ
อ้าวร้อยสิบ
อุ้ยโอ้โหมาก็เจ็บปวดเลยกู
กูบักสัตว์บีมบอกทั้งไปนี่ส่งตาละ กูไม่เล่นละไอ้เหี้ย
อุ้ยเอ้ยเอ้ยมึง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 จะเจ็บแล้วพี่มึงจะเจ็บแล้ว
เอ้าโอ้โหอะไรอ่ะ
Double kill.
โอ้โห
แหมเนาะ
มันเหลี่ยมใส่กูวะ ไอ้แมวเอาไอ้แมวเราเพื่อนตัวแท้แล้วเพื่อน
หัวก็กดโดนด้วย
โอ้โหแมวเราทีมเราไม่สู้เลยว่ะแมว แมวต้องเอาละแมวพี่ฆ่าไปสองตัวนะเฮ้ย
กูไม่อยากเล่นละ
เฮ้ยได้ไงอะ
อยู่ของมันไปเลยเลย
มาไอ้ดิ๊ก เอ้ยอันนี้มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเอ้ยมันเหลี่ยมอ่ะมันเหลี่ยมเยอะพวกเนี้ย อ้าวอ้าว
อุ้ยโอ้โหแต่โซไม่เอาว่ะ อุ้ยสองโซอ้าว
เฮ้ยมันจะตายแล้วติ๊ก
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยติ๊ก
Double kill.
อ๋อ
เฮ้ย
มึงดูดิดูเลือด
สองบัตรกระตายแล้วว่า
มันตามเราไม่ทันแล้ว
เฮ้ยใครซื้อเกาะมาปะเนี่ยใครซื้อเกาะมาปะเนี่ย อย่าให้รู้นะซื้อเกาะมานะอย่าให้รู้นะ
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเล่นระเบิด
โอ้เกิน
โอ้มึงจะหลบตรงไหนได้ระเบิดแล้วกูหักจริงเหอะ
โอ้โหเขาวิ่งใส่อีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเขาเจ็บเลยอะไรเนี่ย
จัดการมัน
โอ้ยโอ้โหโดดอะไรวะเนี่ย
เอามากนี่
ตีกลัวให้ตีกลัวให้
รู้สึกไหมเพื่อน
โอ้โหตัวข้าม
หมัดมั่วแม่งซั่วโดนกูเต็มๆเลย เอามันแมวชกมัน
First blood.
แม่ง
เนี่ย โดนซ่า
โดนมันบักบีมแม่งร่วมแล้วเลย มาบีมแม่งมาตั้งแต่เด็กก็ไม่รู้ลูกกู
ผมมีมันมีโปรมอง ยามึงเห็นอันยามึงเห็นโปรอันนี้กูส่งไปให้บอก
ซ้ายกระเพาะ และ
ยังไม่
ฉายาอะไรนะ
ใครของใคร
ซ้ายกระเพาะปลาขวากระเพาะขี้
โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงคิดนานไหมเนี่ย
เอ้ยเรามาสายเหลืองครับแต่ละ
เอ้
เฮ้ย
ตะลุมบอลครับ
เรียบร้อยโดนไปอีก
บางอย่างโดนกูตลอดเลย เฮ้ยลันโซเจ็บแล้วพิมพ์ลันโซเจ็บ เฮ้ยโดนนะ
โอ้ยอีกแล้วบีบอีกแล้ว
ดาว
เอาบีบอีกแล้ว กูโดนอีกแล้วบักบีมา
มาซ้ายกระเพาะปลาขวากระเพาะขี้
Double kill.
โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ไอ้โล้น โดนบักบีบอีกแล้วแม่งบักติ๊กโดนกูไปตั้งหลายแล้วบักบีบแม่งมาซอยตลอดเลย เอ้ย
ตุกติ๊กหมัดเทวดา
จัดการมันจะคุกเว้ย
มาจากโคก <laughs> อุ้ยย่าหกสองหกเลยเหรอแม่งโอ้โหจบแล้ว แต่กู
ปล่อยให้ดีไหมนะ
แต่กูไปซุงไปฝึกฝึกฟรีไตซกหมัดก่อนดีกว่า
โอ้
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเขากูมาบีบชอบกูโอ้โหแม่งกวนตีนนี่มึงล่อซื้อกูนี่ เฮ้ยร้อยร้อย
เอ้ยโอ้โอ้ยโอ้
เจ็บไปเจ็บเจ็บ
โอ้ย
อ่ะ ลุมมันแมวลุมมันแมวเจ็บหนักแมว
วิ่งวิ่งหนีรอเฮียอะไรอ่ะ ยูฮูยูฮู
อย่าหูนะมึงโอ้ยกูอีกแล้วไม่ใช่บีบอีกแล้ว โอ้แมวมันเจ็บแล้วแมว บีมเจ็บหนักแล้ว
ยูฮูยูฮู
เฮ้ยแมวเพื่อน
ตายแล้ว มันจะตายแล้ว
แมวเพื่อน แมวสู้แมว นั่งชกนั่งชก นั่งชก
First blood.
ชกกูได้ไงวะ
จะตายแล้ว ไอ้บีมันเหลี่ยมไอ้นี่มันเหลี่ยมมันนั่งรอรอพุ่งใส่อะไรนะ
เย็นใจกว่าหมอป๊อกเลย
โหแมวจะตายนี่หว่า บีมแล้วนะบีมแล้วนะบีม
ตายดิ
เหลือหกสิบสี่
โอ้โหโคตรตัง
Double kill.
โอ้โหจบแล้ว
เรียบร้อย
แม่ง
เออ
หัวแตก
โอ้ แพ้อะแพ้มึงบีบแม่งสลอมาชิบเป่ง มาตั้งแต่ของมันวะดึงกูกูโดนบีบตลอดเลยอะ
ติ๊กดูคิวดิติ๊ก
เด้
ดูคิวดิแลนโซตายห่าละฮะ
ก็โอเคครับผมถ้าเกิดถ้าชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมไม่กดติดตามไม่เป็นไรครับขอแค่ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบก็พอนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ